ในโซเชียล มีแต่รูปตัวเองเที่ยวคนเดียวหรือเปล่า ผมถามตัวเองวันหนึ่ง นานแค่ไหนแล้วนะ ที่ไม่ได้ไปเที่ยวกัน ไปถ่ายรูปเล่นกัน บันทึกความทรงจำร่วมกัน ปอลอ เที่ยวคนเดียวมันง่าย เที่ยวหลายคนน่ะมันยาก ยิ่งเที่ยวกับครอบครัวด้วยแล้วก็ อืม มีความสุข ได้อะไรเยอะ ได้พามาที่เย็นๆ ทรมานพวกเขาบ้าง ได้ออกกำลังกาย ด้วยการขนของหนักๆ ได้ทำกิจกรรมหมู่ แป๊บหนึ่ง แล้วเราก็ปลีกตัวออกมา ตากแดดให้ผิวสีแทนสวย รับวิตามินดี คนเดียว ได้เล่นของเล่นชิ้นใหม่ คนเดียว ไม่แบ่งใคร งงเองคนเดียว ไม่ยอมให้ใครมางงด้วย เบื่อกันนะสิ สมน้ำหน้า แหมพอจะเสร็จแล้วก็ มาช่วยเลย ใช้แรงงานเด็กซะ สะใจจริงๆ
นั่นแหละ อย่างนั้นแหละ เออระวังระวังโอเค เสียบไปเลย ระวังหนีบมือ เออ อ่ะ
แล้วก็กลับไปออกกำลังกาย อีกครั้งหนึ่ง อ่ะ เปลี่ยนบีทกันหน่อย ให้มันคึกคัก เหมือนกำลังเต้นอาราบิก
หุงข้าวอยู่เหรอ
อ่าต้มสปาเกตตี้
สปาเกตตี้อยากกิน
กินไหม
กิน
จับเวลาแม่หกนาทีครึ่ง มันจะนิ่มๆแล้วเราต้องค่อยกดมัน
เพราะประสบการณ์เป็นเรื่องสำคัญ
เนี่ยแล้วพอเดี๋ยวมือมันจะโดนไงเรื่องของเรื่อง พินคอยดูก่อนนะเนาะ
พ่อ พ่อมือตัวละ
ใช่
พ่อไม่โดนหรอกแต่พ่อเขาทำได้
พ่อทำมาแล้วหลายครั้งแล้วไง
ยิ่งเป็นประสบการณ์ร่วมกัน
มันนิ่มขึ้นแล้วอ่ะแต่มันมัน
ยิ่งมีความหมาย
เอาปิดหน่อย
ไม่เหมือน มันมันไม่เหมือนนะ
ไม่เหมือนอะไรเหรอ
ไม่เหมือนกับสปาเกตตี้
เดี๋ยวที่นี่มันแค่เส้น
เหมือนสิ
ปิ้นถ้านั่งตรงเนี้ยบางทีมันจะ
ว่า
อาจจะโดน
กระเด็น
กระเด็นใส่นะ
ให้วิ่งออกไปก่อน
มันเด็นใส่นะ ปิ้นระวัง
กลัวลูก แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเป็นไม่หยิบอันนั้นมาให้แม่ก้อนๆนั่นแหละ เออลอง
เอา โธ่
ถามว่าผมเหนื่อยไหม ตอบเลยว่าเหนื่อย
ซ่อมเลยซ่อมคำโตเลย อร่อยไหมคะ
แต่มีความสุข
พ่อจ๋าเอาของพี่ชายมาให้ไปด้วยนะ
เพราะได้เห็นคนรักของเรา มีความสุข มีรอยยิ้ม กับผงทรายเล็กๆ กับทะเลสีคราม กับอากาศดีๆ กับธรรมชาติ
You have me,
มีวิวสวยๆใสๆ
and I have you.
กับสภาพแวดล้อมที่ทุกคนแฮปปี้
That's enough to paint lonesome black and blue.
สิ่งเหล่านี้นะครับ ที่ทำให้พวกเรา
Yeah, I have you,
อยู่ในแวดล้อมที่มีความสุข
and you have me.
และถวิลหา
That puts a bow up in the sky that tells the rain to cease. We've had up and we've had down.
แล้ว ก็มา
We've had warm nights and we've gone round and round.
เป็นทำไอ้นี่เหรอกาแฟดริปเหรอ
อะไรเหรอ
What I know, this much is true. There ain't a color in the rainbow that shines like
อยู่คนเดียวอ่ะ ก็ได้ระดับหนึ่ง แต่อยู่หลายคนแล้วก็ อืม ครับ
So let's carve our names into this tree and then lay beneath the beauty
ลอง คิดเล่นๆว่า สามคนยังยุ่งขนาดนี้
of
และครบองค์ประชุมแล้วก็
well, the birds and the bees seem to
จะยุ่งขนาดไหน
that we're strong as the maple Twice as sweet. We've had ups,
เดี๋ยวดูก่อน แล้วแต่เขา
we've had downs, we've had warm nights, we've gone round and round. What I know, this much is true.
จะมียุงไหมเนี่ย
มีแน่นอน
There ain't a tree.
ผมขอตัดภาพเลยแล้วกันครับ
ระวังหกลูกนอนใช่ ระวังหกโอ้โห
นั่นไง ยิ่งห้ามก็เหมือนยิ่งยุนั่นแหละ
โอ้โห
เอาเลยเต็มที่
อ่ะ
ไปไป
ไป
ไปกินขัดนี้
ยุงมาหึงเลย
ลิ้นเห็นยุง
ใช่เนี่ยเนี่ยบินเลย บินเลยไป
ด้วยเหตุนี้ เธอก็เลยถูกปู่ย่าลักพาตัวไป
ไหนบินตรงนี้อีกรอบสิ
ไปอยู่ในห้องสี่เหลี่ยม เย็นๆ มีของเล่น
สักหน่อย
ทิ้งให้พ่อแม่มันเหงา แม้แต่กล้องยังไม่อยากมองเลย เจ๊ง แล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ อากาศดีๆยามเช้า มีฝนให้เย็นชื่นใจ ลมพัดเอื่อยๆ กาแฟต้องมาละ หามุมจิบกาแฟเท่ๆซะหน่อย ถ่ายรูปเล่น ชิลๆ ทำกาแฟง่ายๆ อุปกรณ์น้อยๆ ดื่มด่ำกันสองคน สบาย วันนี้ผมขอเสนอเมนูพิเศษ แต่ผมบอกเลยว่า นี่ควรเป็น skill ที่ชายทุกคนต้องมี นั่นก็คือ เมนูที่ผบ.เขาชอบนั่นแหละ ฝึกไว้นะครับ ทำให้เรารอดตายทุกสถานการณ์ มาแคมปิ้ง แต่ชีอยากกินลาเต้ร้อน ก็มาสิครับ แต่ไม่ได้เอาแก้วกาแฟร้อนมา ก็ถ้วยเนี่ยแหละ
นี่หัวใจ ใหญ่ๆของกระผมนะฮะ
นี่หัวใจ หรือตูดเด็กเอาดีๆ เสียฟอร์มหมด ตื่นกล้องไปหน่อย ขอแก้ตัวดีกว่าครับ ถ่ายวิดีโอมันไม่มีสมาธิ เอาเป็นรูปนิ่งแล้วกัน ได้ตูดเด็กมาอีกอันนึง เอ้ย ได้หัวใจใหญ่ๆกลมๆมา รสชาติก็ดี รอด อยากจะแย่งกินให้หมด แต่จากสายตาแล้ว คืนก็ได้ แม่ส่งนมให้หน่อย มาแนะนำกันดีกว่าวันนี้ อันนี้นะครับ เป็นนมข้าวโอ๊ตนะครับ สำหรับการทำกาแฟโดยเฉพาะ ที่ผมรู้จักแบรนด์นี้เนี่ยก็เพราะว่าลูกสาวน่ะแพ้นมวัว ที่กินนมเมื่อวานก็คือนมข้าวโอ๊ตนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นนมที่มีวิตามินโปรตีนแคลเซียมดีเลยทีเดียว ซึ่งในยี่ห้อเดียวกันเนี่ยก็จะมีรุ่นที่เป็นบาริสต้าด้วย ก็เลยอยากมาแนะนำกันในวันนี้นะครับ เพราะผมได้ลองกินแล้วเนี่ยมันอร่อยเลยแหละ และที่ชอบที่เลือกมาแต่แรกนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยไม่มีสารก่อภูมิแพ้ใดๆ คือไม่มีถั่วเหลืองไม่มีถั่วใดๆผสมไม่แต่งเติมทั้งสิ้นนะครับ สำหรับคนที่แพ้นมวัว แพ้อาหารง่ายนะครับ ก็สามารถเอาอันนี้ไปลองได้เลยครับผม เอา โอ้ เสียดาย แต่ก็ใช่ครับ นอกจากกาแฟแล้วเนี่ย ชียังอยากกินเมนูอื่นอีก ซึ่งก็มาสิครับ เพราะไม่ว่าอะไรเพื่อคนที่เรารัก เราก็ทำได้ทั้งนั้นแหละ ใช่ไหมล่ะครับ
Took a long time to know what I wanted, and now I do, and I will wait on you. Took a long time to know what I needed, and now it's clear whenever you are near.
นี่แหละครับ ความสุขเล็กๆน้อยๆที่เราสามารถลงมือทำได้ แบ่งปันกันได้ เริ่มเลยครับ ตอนนี้
Took a long time to find what I was looking for.
ใช้เวลาด้วยกันให้เต็มที่
When it did,
ชิลให้เต็มที่
it all fit together.
แล้วกลับมายุ่งใหม่
จ้าเอ๋ แม่สวัสดีค่ะพ่อสวัสดีค่ะ
แบบนี้ตลอดไป นี่แหละดีแล้ว แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม
Took a long time to see what was in front of me, and I can't lie, no matter how I try. Forever holding out, forever holding out for you.